ก็เป็นสติ <laughs> คนขาดสติเนี่ยได้หนึ่ง
เออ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 คนคน
มันมาลินน้ำคู่มือดอก
เพิ่นก็ซอยวัดนี่อยู่บ่หรือว่ามาลิ้นซื่อๆ
มามาลินมวน
อ
มวนในจิตในใจแล้วมาลิน
ืม
เข้าวัดเข้าว่าเนาะ
ลงมาลิน แม่น
อืมอืมอืม กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ลงมาลิน
กินข้าวแล้วบ่ กินแล้วบ่ข้าว
มักมาลิน
<laughs> ส
ว่าดีน้ำเลยมาลินน้ำดอก
สติเราบ่ค่อยดีเลยเนาะ เจ้าเห็น ตาตาเจ้าเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ตา
ลงเรามามาขอสูบยาได้
<laughs> เออ
เก็บหักเอายาสูบไปเปิดแล้วเพิ่นสูบมีแห้งก็มานั่งสมาธิอยู่หั่นแหล้ว
นั่งสมาธิอยู่นี่บ่ เออ <laughs> อ่าเพิ่นอันนี้แหละเนาะอ่าคงสิเป็นเวรกรรมอิหยังเป็นสักอย่างนี่แหละสติบ่ดีแหละ พี่น้อง
ลงมาลินบอกลงมาลิน
กินข้าวกับหยังน้องมื้อนี้ มื้อนี้ได้หยังกินข้าวมื้อนี้ บ่ได้ได้หยังกิน
โอ้เราเว้าอยู่เนาะ
อ่ะเจ้าเจ้าบ่หิวบ่ซะ บ่หิว เออมีอยู่บ่คนขายปิ้งไก่นำบ้านนี่ มีอยู่ อืมอันนี้เงินเงินใบได้ไหนเงินเงินใบหยังตัวนี้
ห้าสิบ
ใบห้าสิบนี่คือคือคือจักอยู่เนาะ
แหมเสียงหลังแท้นี่
<laughs> ชื่อเจ้าชื่อนั่นใด
ข้าวบล็อก
แน่เห็นเงินแล้วว่าเป็นรถบาทนี้
เป็นแล้วมันบอกเป็นแล้วมันปวด
<laughs> เท่าบล็อกบ่
ถ้าบอก
เออบล็อกก่อเฮือนก่อชานเท่านี้บ่
บล็อกแดงบ่หรือว่าบล็อกดินจี้
เอ้ยเอาเอาอันอันจะเก็บไว้ไปซื้อหยังกินเด้ออย่างก็ซื้อหยังกินเด้อ
มือชับเพิ่นเด้อ
อ่า
เออยกมือชับเพิ่น
ขอบใจขอบใจบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเก็บไว้ดีๆเด้อระวังมันเหี่ยเด้อ
แม่นแหละซื้อปิ้งไก่
เออซื้อปิ้งไก่กินแซ่บๆเด้อมื้อแลงเด้อ อ่า
โอ้คักแท้เนาะ
กรุณา ถอดหมวก
หอยทอดไหม
บ่มี <laughs> ถอดหมวก อ่าและกุ๊บ ของท่าน อ่า กรุณา ปลดเกิบ และ และอิหยังไงรองบ่ รองของ
ว่าล็อกไหม
แม่นบ่แม่นแต่รองของน่ะเนาะ อิหยังก็ แม่นบ่รองของท่าน
อ๋อลองคล้ายๆว่าซบนี่นะเนาะ
รองเท้าบ่
ถุงเท้า
ของท่าน
อืม
ผู้หญิงต้องนุ่งสิ้น ก่อน จะเข้าวัด ห้ามย่างข้ามพระ นะหรือว่าห้ามย่างห้ามย่างข้ามพระพุทธรูป ห้ามลัก สิ่งของต่างๆ ภายในวัด อ่าห้ามนำเอา อาวุธ มีบ่จะเอาเอามีดออก อาวุธ
มีแต่กุญแจนี่แหละบ่ดี
อาวุธอาวุธและสิ่งเสพติด นี่ตัวนี้เลยนี่เสพติดนี่ บ่ผ่านนี่
หยุดเลยนี่ติ
แม่นบ่ได้ ติดแท้แล้วนี่เด็กน้อยคู่มือนี่
ไว้ในรถ ไว้ในรถก่อนนี่เนาะ
เอาไว้เอาไว้เก็บไว้ก่อน อ่าเสพติด
อ๋อ
<laughs> และของมึนเมา เข้าในวัด
จะได้มึนเมาบัด
อ่าเมากันแล้วนี่ก็ได้โทรศัพท์นี่
อืม
ของมึน
เออ
ออกไปข้างนอกเลยมึนเมา
เออ เบิ่ง อ่าห้ามทิ่มขี้เหงื่อเนาะ พี่น้องเอ้ยอ่าเด้อถือว่า นี่เป็นกฎ กฎของทางวัดเพิ่นเนาะก็ถือว่าเป็นเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะพี่น้องเนาะอ่ากฎระเบียบหอพระไตรปิฎกว่าซั่นเนาะเปิดให้บริการตั้งแต่แปดโมงเช้าหาห้าโมงแลง พี่น้องเอ้ยเนาะใกล้แล้วเด้อนี่ อันนี้ก็สี่โมงแล้วประจักษ์เนาะ
เอ้าเป็นห้าโมงบ่
ห้าโมงแลง
โอ้อะอีก
สี่โมงปลายเลย
อ่าอีกประมาณสี่สิบนาที
พอดียังว่ามาทันอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอา
อื ม
พี่น้องเอ้ย
โอ้
กราบสบายดี และสวัสดียามแรงๆเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะมื้อนี้
อ่า โดย
เป็นบรรยากาศเกี่ยวกับ
อ่า
อ่าทางจิตใจ พี่น้องเอ้ย
เข้าวัด
เข้าวัดเข้าว่า
เข้าวัดมานี่พี่น้องเอ้ย
อืม
พอดีพาครอบครัวมาวัดอ่านะเป็นวัดที่ ก็ถือว่าสำคัญเนาะ
โอ้บัดนี่ดังเด้บ่ดีเด้
สำคัญ สำคัญสำคัญทางพุทธศาสนาเลยก็ก็ว่าแต่ว่ารายละเอียดบ่ลีก็บ่ค่อยฮู้ปานใดดอกแต่ว่าบ่เตียงเพิ่นก็
อ่า
เพิ่นมาอยู่ตอนน่ะเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าโอ้ยสำคัญในวัดนี่ว่าซั่นเพราะว่าสำคัญหยังเพราะว่าเพิ่นหนึ่งมานี่เพิ่นเป็นหอเก็บพระไตรปิฎกเนาะ
แม่น พระไตรปิฎก
อ่าพระไตรปิฎกก็คือย่อมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าหั่นแหละพี่น้องอยู่อยู่ในนี่ว่าซั่นเนาะ
แม่น
อ่าแต่ว่าอยู่ในนี่หม้องเดียวบ่หรือว่าอยู่หม้องอื่นนำอีกก็อันนี้ก็บ่บ่บ่แน่ใจปานใดเนาะแต่อยู่ในนี่มีเพิ่นว่ามีพระไตรปิฎกแต่ว่ามีมีส่ำใด มีจักเล่มอิหยังก็บ่บ่บ่ฮู้รายละเอียดคือกันเนาะแต่เพิ่นว่ามี
อืม หอหอพระไตรปิฎกก็
หอพระไตรปิฎก
คล้ายๆแบบ ใบลานหั้นแหละ
สมัยก่อนเนาะ
ใบละ อ่าสมัยก่อนใบลานที่เพิ่นจับมาอ่านเทศน์
เพิ่นสิ จารึกจารึกคำสอนว่ามันมันบ่มีกระดาษเด้นะในสมัยก่อนแล้วเพิ่นเพิ่นเขียนไว้ในใบลานเนาะในใบลานคำสอนของ
อ่า แม่น แม่น
พระพุทธเจ้าเพิ่นแล้วก็จารึกไว้คือว่าอยู่ในนี่ว่าซั่นเนาะจะอยู่หม้องใดแหละ
โอ้ แม่น น่าจะแม่นนี่แหละบ่ดีข้างหลังนี่เนาะ
โดยโดย
อ่าได้รับแต่ในชมเบิ่งในคลิปทางอ่าพี่น้องเพิ่นมาถ่าย
อื
มามื้อนี้ก็มาเห็นตัวจริงอ่าอยู่ข้างหลังนี่ก็สิมีพระพุทธรูป
ม องค์ใหญ่เนาะใหญ่ปาด
องค์ยาพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีพระจำลองอีกร้อยองค์ว่าซั่น
พี่น้องเอ้ย โดยนั่งล้อมรอบเนาะอ่าต่อพี่น้องเอ้ยเนาะวัดหนองลำจัน
นั่งรอบๆอืม
แม่นบ่ หนองลำจันเด้เนาะ
ลองน้ำจันทร์
หนองหนองเหรอวะ หนองนะหนองเพราะมันเป็นหนองเด้
แม่น
หนองลำจัน
บ้าน อ่าแต่ว่าบ้านนี่เพิ่นบ้านบ้านห้องบ้านนองหั่นแหละ
บ้านหนองลำจันคือกัน
หนองลำจันคือกัน
ก็เลยเป็นวัดหนองลำจันเนาะเมืองเมืองหยังบ่เจ
จำพร
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าห่างจากบ้านเราก็อยู่ประมาณ
แม่น โอ้
ได้บ่จากหกสิบหลัก
ประมาณหกสิบ
ห้าสิบหกสิบประมาณนั้นเนาะ
โดยหาหกสิบลัก
อ่าพี่น้องเอ้ยไป
อืม
เดี๋ยวบอลี่ก็สิถ่ายภาพบรรยากาศในวัดให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็
เลย
อ่าพาเที่ยวพาชมหั้นแหละเนาะอ่าเพราะว่ายังบ่เคยมาจักเทื่ออ่าทางบอลี่ก็ได้เนาะไปพี่น้องเอ้ยโดย
อืม โดยไปเนาะ
อ่าโต
โอ้สบายดีเด้อพ่อเด้อ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้าอันนี้ปัดกวาดซุมื้อบ่พอนี่นะ
อ่า
คู่มือหล่นคู่มือ
ใบไม้เนาะ
โอ
ใบไม้
แนวมัน้เลย
โธ่
คือใบย่างเนาะกกย่าง
ไป <laughs> อยู่ห่มไม้ห่ม
หมากย่าง
อื
ตอกเด้
เจ้าเจ้า
มคันคิดภาพได้บ่ดีไอ้บาดนี้
โดย
เป็นต้นย่างอันนี้
<laughs>
มันมีกุกแค้นแหน่กุกพอกแหน่กุกย่างแหน่
โอ้
นั่นในแคมน้ำมันเป็นกุกแสง
โดย โดย ต้องบุรบัดคู่มือเนาะ
คู่มือหล่นคู่มือ
อ๋
ปัดกวาด
แม่น
อ
เช้าแลง
ย่ำใบไม้หล่นเสาแรง
เจ้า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 
จอบเลย
เจ้า
จุดสำคัญแหละจอบเลย
<laughs>
ช่วงนี้ก็ช่วงฤดูไม้ร่นซ้ำเนาะ
แม่นแม่นใบไม้หล่น
ยามแล้งยามแล้งแม่น
ยามแล้ง
เป็นยำแรง
อ่า
โอ้
พี่น้อย
เนาะอันปางพระพุทธรูป
พระพุทธรูปเฮานี่มีบริวารร้อยแปดองค์
เนาะ ร้อยแปด
ร้อยแปดพู้นใด
ร้อยแปดร้อยเก้าคือองค์ใหญ่นี่ร้อยเก้าองค์ใหญ่
โอ้
พร้อมบริ
นำเก้าพอดีเลยเนาะ
เจ้า
โอ้ร้อยเก้าองค์
อืมพี่น้องมี
เป็น
แบบพระพุทธรูปเพิ่นน่ะ
อ่า
สูงสิบหกเมตร
สิบหกเมตรพู้นเนาะ
เจ้า
ป๊าดพี่น้องแต่ว่าเราเบิ่งนำกล้องนี่คือคือน้อยเด้อพี่น้องเบิ่งก่อน
ส่วนสูง
แม่น
แต่พอพอไปเบิ่งตัวจริงนี่ใหญ่นะใหญ่สูงสิบหกเมตรเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
แต่เบิ่งนำกล้องนี่คือว่าอยากน้อยๆอยู่
และก็ยังมีบาทใหญ่อีกเนาะบาทอันน่ะคือแต่ว่า
เอ อ
ศรัทธาญาติโยมมาแต่ทางใต้ทางเหนือมาเพิ่นก็บูชาก็ป้อนลงหันและบูชาใส่บาท
โอ้โดย
ผู้หาผู้สิบแล้วแต่โม่แต่ทาน
เดี๋ยว
เจ้าเจ้า
ขึ้นอยู่กับวัดเลยบัดนี้เนาะ
โดยโดยโดย
ค่าน้ำค่าไฟ
แม่น
เป็นของทางวัดเองเลย
อ๋อ
อ่า
อ่า
เนาะเอาซะพ่อเฮาเห็นเจ้ากวดมาเฮาช่องมาโลดโอ้ยเบิ่งว่าเอามาให้ทั้งพ่อเพิ่นก่อน
เจ้า เจ้าโชคดีโชคดีโชคดี
เอาอันผู้อยู่ในตู้มาได้สาไผพ่อนะ
อ่า
ก็
อ่ะฝากฝากไปให้เพิ่นเอาขนมนำมาพ่อ
เจ้าเจ้า โดยโดย
อื
เอาเนอะ
ม
อืมเบิ่งหาคักจักนี่
<laughs> เอาบุญจักหน่อยบ่
อ่า
เออเอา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 
ยากไดพี่น้องเอ้ยนี่ อืม
นี่อยู่ แม่ไม่อยู่วัดนี่ซะเป็นหยังซะ
โอ้ย เบิดเท่านี้ผมบ่ดีคันกวดนี่ข้อยคิดภาพรถไว้อยู่
<laughs>
ตอนแรงใช่ไหมแล้วบ่ดีแต่ก่อน
อ่า
นี่แล้ว กวดนั่นก็ส่วนหลายนี่สิมีรถเข็นนำ
อ
อ่ารถเข็นอืยู่
ม
รถรถเข็นบ่ได้มีบ่พอรถเข็นใส่ใบไม้
มีแต่ใส่อันนี้เอามันง่ายเนาะ
ใส่แต่ตะกร้าบ่
แม่นใส่แต่อันนี้แหละง่าย
เอ
โจมไป
อ เฮานึกว่าใส่เฮานึกว่าใส่รถเข็นน่ะตักตักแล้วยู่ไปเทนะ
นี่แกเททั้งอันนอกแล้วก็ตู้
อื
อืม
ม อืมอืม
ฮะ
กับม่วนแน่หนึ่งเนาะอยู่นี่ก็ได้เทตามสบายเมื่อยแล้วก็นั่ง
อืมตามกับบรรยากาศก็เย็นเนาะ
แม่น
อันเพิ่นปิดห้าโมงบ่พ่อ
เจ้าห้าโมงแลงเพิ่นปิด
ใกล้จะเล่นเนาะ
อ่า
โอ้ย
หมดแล้ว
แปดโมงเช้าเพิ่นก็เปิดหอไตรปิฎก
อ
อืม
ห้าโมงแลงเพิ่นก็ปิด
ืม อืมโดยโดย
เปิดให้เข้าไปรับชมเนาะ
แม่นแม่นขึ้นไปสักการะบูชา
อ่าตอน ตอนนี้เรายังเข้าไปรับชมได้เด้อนี่เนาะ
ได้ได้ได้
จะมี
โอ้ยังอยู่เนาะศรัทธาเขาไปเลยเนาะ ยังได้อยู่
โดยไปได้สะบ่ดีเอ้ย
โดยโดย
ข้าวได้บ่
อ่าไปจุดหม้องที่
ใช่ปะ
อ่าฮู้ที่มาที่ไปรู้ได้
หึ
ได้อยู่ยังได้อยู่ยังขึ้นได้
พอพอพอหาอีกบ่บ่ คือนั่นใช่ มันคือ
โอ้ย
ยังทันปิดเนาะกับ
ค่ะ
นี่ยังสี่โมงแต่ว่าสำเร็จกัน
กวดเอาได้นี่ใบเงินใบคำได้นี่นะ
สี่โมงปลายเนาะ
ได้ก็ห้าโมง
ใบเงินใบทองได้นี่
จ้ะ
ป้าก้อนนะกูจะหนักเกี่ยวขวดร่วมกันก้อน
เออ
มีใบใหญ่เอาใบใหญ่ได้บ่
ได้นี่เอา
เอาหน่อยก็ได้
หืม
มันก็ได้ ได้อยู่หรอก
หืมเอาใบใหญ่รถไปยังอ่ะทำรถอ่ะ
เอา
ทำบุญ
เป็นยังอ่ะทำรถตัดสิแล้ว โอเค อืมเนาะ คือล่ะสมเจ้าน่ะ
อ่ะ นี่แหละสงกรานต์เขาสิพาเพิ่นมากวดอยู่นี่ ส่งน้ำพระ
อืม โดย
ฮู้แล้วบาดนี้ อ่าสิพาเพิ่นกวดใบไม้แล้วก็สิไปล้างห้องน้ำห้องใน
โดย
คันว่ามักทางนี้เดี๋ยวก็ได้บุญเสร็จเจ้า
ได้ได้ได้เจ้าไปก็เจ้าก็เข้าไปห้องน้ำแล้วก็ แล้วก็ให้เราไปล้าง
<laughs>
<laughs>
เอาไปย่าง
อ่า
ได้เนาะ
ทำบุญทำบุญ
โอ้ย
นี่เนาะอืม
ขวดเสมอได้เห็นเนาะ
เช้าแรงเนาะพ่อ
ซุมื้อแล้วมันหล่นซุมื้อเลย
อืม
อ่าเราต้องบูรณะ
ไม่ขวดกันเดียวฉันเนาะ
ก็บัด ทั่วแหละเนาะมัน
สิแล้วแล้ว
อืมโดยอันมาพี่ก็ได้พออันสุราอยู่ทางวัดเฮานี่เพิ่น
ใกล้สิแล้วแล้ว
อ่าหลักๆในตอนนี้นี่เกี่ยวกับขาดทางวัดทางว่านี่ปัจจุปัจจัยหรือว่าเกี่ยวกับสิ่งของ
อ๋อ เพิ่นต้องการหยังเนาะที่สุดเนาะ
ที่จำเป็นต้องใช้ต้องการหยังนะพ่อ
ทางวัดนี่เนาะกำลังเถื่อก็ยังบ่เพียงพอทางห้องน้ำเฮาก็ยังบ่สะอาดปานใดเนาะ
ห้องน้ำ
คือตัวนี้ก็แท่งเนี่ยมันก็ลุแหละเนาะก็
อ
ยังปรึกษาเพิ่
โอ
ืม
นอยู่
ตอนนั้นบ่
้แท่งน้ำ
โดยมันลุแล้วก็อยากเปลี่ยนแท่งใหม่แหละอยาก
เจ้า
ให้ความสะดวกแขกมาทางนี้ให้เพิ่นเข้าห้องน้ำ ก็ผู้ข้าก็ยังเสนออยู่ทางพ่อบ้านเพิ่น ให้มาสวยทางนี้แหน่เบิ่งทางนี้ห้องน้ำเฮา
อื ม โดย
พอแขกมาเพิ่นอยากเข้าทางนี้เนาะทางวัดใหญ่
เพราะว่า อ่าส่วนหลายเพิ่นจะเข้ามาหม้องบ่ค่อยเข้าทางวัดปานใดเนาะเอานั่นน่ะก็
แม่นแม่น คือว่าสิมาผัด
อ๋อ
ผู้ข้าก็อยากเขินๆแหน่ พอพอพอได้เข้าไปก็ห้องน้ำบ่มีน้ำ ก็
อื
ห้อง
เสนอแล้ว
ม
อ่าห้องน้ำนี่บ่มีเลยบ่พอตัวนี้นี่
ก็บ่มีแต่อยู่ในวัดเนาะในวัดหลายอยู่ห้องน้ำในวัดนะแต่วัดตัวนี้ก็มีห้องน้ำแต่ยังแท่งมันลุแล้วเดี๋ยวนี้
มีแต่ในวัด อ๋อ
อยากซ่อมแซมแท่งแล้วก็สิดัดแปลงได้ได้อีกบัด
แห่งน้ำเนาะ
แท่งน้ำนี่เอาใหญ่
ทาง
อ๋อ
มาตั้ง
น้ำเล็กอยู่ในหั้นเด้เห็นอยู่
โดย
แม่นแม่นทันที
อืม
เพิ่นมาแปลงให้ก็สิดัดแปลงได้ได้
โอ้ โอ้ถือว่าเป็นหม้องสถานที่
อืม
แม่น
อ่าผู้คนเนาะสาธุชน
คน ถ้าเป็น
หลายมา
คือเดือนสี่เพ่งเฮานี่สิมีงานเฉลิมฉลองหอพระไตรปิฎกแห่คัมภีร์หนังสือผูกใบฮะใบลาน
อื
ตอนบ่ายโมงเนาะ
ม
อื
สิบมื้อสิบห้าค่ำเดือนลาวเฮาเดือนสี่เพ่ง
ม
โดยโดยโดย
ครบงานคือแบบนี้เนาะที่ลูกมานี่แหละมันเป็นบนครบงานหมดแถวนี่
อื
พื้นที่แถวนี้เนาะ
ม
แม่นแหละทางฝุ่นผักเซ่แน่พวกนี้มันก็แคบ
หม้อง
ติดเซเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เซจำพร
เซ
ติดเซเลย
มันเป็นเทเซหลัดแล้ว
อืมมาเพิ่นลัดไว้แล้วเนาะ
สูงเซเก่า แม่นบ่อนเพิ่นมาอัดเอาเซเก่าเป็นบ่อนแข่งเรือ
โอ
อืม
เพิ่น้มาอัดเอา
โดยโดย
เอาเอาไปขาสอบ
อ่า
โดยเอ้าใช้อยู่ใช้พอหม้องใด
ครับ
โอ้ข้างหลังนี่บ่
ครับจ้ะ
โอ้อันศาลาก็คืออันนั้นแท้นี่เนาะ
แต่ลาวบุหารเฮา
ศาลาโบราณแบบบ่มีตีนเนาะแบบฐานตั้งเลย
แม่นแม่นอันนั้นแหละคือเซเก่าเขา
อ๋อ โดย
เซเก่าเขาแหละที่เห็นอยู่นี่ปูดเซเป็นเซหลัดแล้วเดี๋ยว
เอ้านี่บ่พอ
อืมเทอยู่นี่เลย
จ้ะจ้ะ
อืม
เออ
บนเทพ
อืม
แล้วก็จูด
โดยโดย
อ่าเป็นคาดเป็นหยังจั่งซี้เด้พอมีอยู่บ่ทางวัดทางหยัง
ขาดนี่ก็มีมี
มีอยู่
โอ้คาดเด็กคาดหยังเนาะ
แม่น
อืมอืม
อืม
ก็ใครแหละต้องส่วนรายจะทั้งนี้นะแต่เที่ยวมาทาง
อ๋อ
ๆโดยโดยอ่าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดูมามาเห็นแล้วอืมสบายดีเด้อน้องเด้อเห็นอยู่บ่ตาเห็นอยู่บ่เพิ่นเห็นอยู่บ่นี่พ่อ
โดย
บอกเห็นเห็นอยู่
เห็นหุ่งอยู่บ่
เห็นอยู่ยังยังหนุ่มๆยังน้อยอยู่นะ
อืม เพิ่นบ่ค่อยอันนี้ญาติพี่น้องพ่อบ่
ก็เป็นสติ <laughs> คนขาดสติเนี่ยได้หนึ่ง
เออเออๆๆๆคนคน
<laughs> มันมาลินน้ำคู่มือดอก
เพิ่นก็ช่วยวัดนี่อยู่บ่หรือว่ามาหลิ้นซื่อๆ
มามาลินมวนมวนในจิตในใจแล้วมาลิน
อื ม
เข้าวัดเข้าวาเนาะ
ลง ใช่ไหม
อืมอืมๆ
<laughs> ลงมาลิน
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้กินข้าวแล้วบ่กินแล้วบ่ข้าว
แกง มักมาลิน
<laughs> ส
ว่าดีน้ำเลยมาลินน้ำดอก
สติเราบ่ค่อยดีเลยเนาะเจ้าเห็นตาตาเจ้าเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่ตา
ลงเรามามาขอสูบยาได้
<laughs> เออ
เอา ยาสูบไปเปิดแล้วเพิ่นสูบมีแห้งก็นั่งสมาธิอยู่หั่นแล้ว
นั่งสมาธิอยู่นี่บ่เออ <laughs> อ่าเพิ่นอันนี้แหละเนาะอ่าคงสิเป็นเวรกรรมอิหยังเป็นสักอย่างนี่แหละสติบ่ดีแหละพี่น้อง
ลงมาลินบอกลงมาลิน
กินข้าวกับหยังน้องมื้อนี้มื้อนี้ได้หยังกินข้าวมื้อนี้บ่ได้ได้หยังกิน
โอ้เราเว้าอยู่เนาะ
อ่ะเจ้าเจ้าบ่หิวบ่ซะบ่หิว เออมีอยู่บ่คนขายปิ้งไก่นำบ้านนี่ มีอยู่ อืมคันเฮาเอาเงินให้เจ้าไปซื้อเป็นบ่ เป็นอยู่ เออเออเออ มามากินอยู่บ่ปิ้งไก่
ฮะ
มักอยู่
มักอยู่
เฮือนใกล้เคียงกันลูกหลานกับแม่น
อืมจักปีแล้วนี่ เจ้าจักปีแล้ว
สิบหก
สิบหกปีเจ้าเจ้าซื้อแนวใดก่อ ซื้อแนวใดซื้อเจ้า ซื้อบ่เชียงน้อยบ่
บ่
บ่แม่น <laughs> เจ้าซื้อแนวใดซะ ซื้อเจ้าซื้อแนวใดเนาะ ซื้อว่าแนวใด เพิ่นซื้อหยังเพาะ
บอกเพิ่นละแม่ บอกโลด
บ่อายนะเอ้ยชื่อที่ชื่อเนาะ
เอาคันบอกสิเอาเงินให้เอา
ซื้อบล็อกซื้อบล็อก
บอกสิเอาเงินให้เอา
ซื้อบล็อกอย่าอายอย่าอาย
เออออกโทรทัศน์ได้นี่เห็นบ่จะได้ออกโทรทัศน์แล้วได้นี่
ออกโทรทัศน์ได้เพิ่นมาแต่พุ่นได้ค่ะ ช่องสวรรณเขตพุ่นได้
เออ
บ่แม่นเพิ่นมาเล่นได้จะนำมาข้อมูลได้นี่
อืม
เออ
แล้วสิมานั่งอยู่นี่ซุมื้อเนาะ
แม่น
เออ เออ
บ่แม่นเพิ่นมาเล่นได้เพิ่นอยู่ประจำอยู่ทานผู้
อื
สวรรณเขตพุ่นได้
ม โอ้ย
ห้องการแถลงข่าว เพิ่นมาเล่นได้นี่ เจ้าก็เว้าดีๆนำเพิ่นจ้ะ
เออ เออมาทำบุญมาทำบุญเนาะบ่มีหยังดอกมาทำบุญก็เห็นเห็นลาวเนาะ
อืม เลย มาทำบุญ บังเอิญเนาะบังเอิญ
แต่ลิตนพี่น้องเอ้ยเออก็เดี๋ยวเดี๋ยวคันนั้นอ้ายสิเอาเงินให้เจ้าไปซื้อไปซื้อซื้อปิ้งไก่กินได้อหำเด้อ อ่าซื้อเป็นอยู่บ่เฮ้ยเป็นแต่เอาให้อยู่บ่นี่ หือ
ยกมือยกมือเด้อยกมือขึ้นเด้อจังหน่อย
ซื้อซื้อเป็นอยู่บ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออันนี้เงินเงินใบได้ไดเงินเงินใบหยังตัวนี้
ห้าสิบ
ใบห้าสิบนี่คือคือคือจักอยู่เนาะ
แหมเสียงหลังแท้นี่
ซื้อเจ้าซื้อแนวใด
ข้าวบล็อก
แน่เห็นเงินแล้วว่าเป็นรถบาทนี้
เป็นแล้วบัดออกเป็นแล้ว
<laughs> เท่าบล็อกบ่
ข้าวบล็อก
เออบล็อกก่อเฮือนก่อชานเท่านี้บ่
บล็อกแดงบล็อกหรือว่าบล็อกดินจี้
เอ้ยเอาเอาอันอันจะเก็บไว้ไปซื้อหยังกินเด้ออย่างก็ซื้อหยังกินเด้อ
มือจับเพิ่นเด้อ
อ่า
เออยกมือจับเพิ่น
ขอบใจขอบใจบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเก็บไว้ดีๆเด้อระวังมันเหี่ยเด้อ
แม่นและซื้อปิ้งไก่
เออซื้อปิ้งไก่กินแซ่บๆเด้อมื้อแลงเด้อ เออพี่น้องเอ้ย
เขาคนบ่เห็นหู
แต่เราก็จักอยู่เนาะ
จักอยู่ได้
ยังใครอยู่จักเงินจักคำจักอันนั้นนั่นโน่นนี่อยู่อืม
ผู้นี้ได้แล้วก็ไปตัดผมงามๆบัดนี้
แน่เออผมนี่ก็
อืม
ผมก็หัวหนึ่งสิบห้าพันกีบ
ตัดผมเนาะ
อืมไปตัดเด้อซะเด้อผมเด้อ แถแล้วก็ได้มันจังได้นั่นได้ตัด นะ
บ่ตัดก็มันปลงคือเก่า
ฮะ ตัด
ตัดก็เดือนหนึ่งสองเดือนก็ปลง
โอ้มันก็แนวมันแล้วเฮ้ยเว้า
ปลงแล้วก็ตัดอีก
ตัดมันก็โป่งอีกแล้วเราก็ตัดอีก อ่า ตัดแล้วมันก็โป่งอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> แนวมันตัดแล้วมันก็โป่งอีกแล้วผมเฮ้ยเว้า
เออ
เออโอเคฉันไปเฮาเข้าไปในมันสิค่ำก่อนไป
ฮะเนาะไปเดี๋ยวอยากไปเบิ่งหม่องนั่นพอละ
กลับเดียวสิโดยมาเดี๋ยวจะเอาเงินให้พ่อเพิ่นอ่า อ่าเลี้ยงเรียบร้อยเด้อเด้อพ่อเด้ออันนี้เฮาให้ให้เจ้าให้เจ้าอันนะ
ดีเนาะอันเอาลูกหลานมาอุปถัมภ์ค้ำชูก็ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะให้พวกเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขายธุรกิจอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อสา
โดย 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 โด ยพี่น้องเอาไว้ อ่าสนับสนุนอ่าซอยเฮือซอยเฮงแล้วไว้ซื้อ
บุญคำนำสู้ทาง
เอ็มร้อยซื้อกาแฟกิน
ทางหลานเฮาเนาะได้มาอุปถัมภ์ค้ำชูก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขในครอบครัวเฮือนซานเด้อสา
โด ยโดยโดยโดย
โอ้ย
พี่น้องเอาไว้ซื้อเอ็มร้อยกินยามมื้อเช้า
โดยโดยโดย
พอได้มีแฮงกวดขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย
จะขอบใจ
โอ้เนาะเป็ด
<laughs>
เป็นบ่แล้วบัดนี้เริ่มมับ
โดยโดยโดยไปวันนี้เฮาสิเข้าในวัดบัดนี้ยามยามเพิ่นปิดก่อนเนาะ
อืม แม่นแล้วแหละเนาะ
อ่าโดยโดยโดยไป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 
อืมไป
อืมพูดลานก็ได้พี่น้องเอ้ย แน่ กินนี่กวดกวดกวดอยู่ อ่าได้กล้องสิเพิ่นอายแหละ
อืมไป
อ่าไปไปไปพี่น้องเอ้ย
ใช้เปลวเด้
เกือบว่าได้ไปแล้วลูก
เดี๋ยวไปรอเบิ่งบรรยากาศอยู่ในวัดในว่าก่อนเนาะ
ถอดเกิบ
อ่ามาอยู่นี่เฮาก็เออได้ได้ทำบุญทำทานกับ อ่าทางพ่อกับน้องเพิ่นพี่น้องอายุไสก็เฮ็ดได้เบิดนั่นแหละ อ่าบุญทานก็ได้เนาะ อ่ามาก็บ่ได้คิดว่าสิเห็นภาพแบบนี้มาเห็นแล้วก็ได้ซอย ซอยชูเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย อ๋อมีป่ามีหยังบ่นี่เนาะคักแท้นี่ อืม โอ้เป็นวัดเป็นหนองสิเลยอันนี้เนาะเพิ่นมีแผนที่พร้อมเด้พี่น้องเอ้ย กิจกรรม กิจกรรมภายในแรงบ่ อ่า นี่เด้ คืออิหยังบุบ่อนจอดรถ บ่อนเก็บปี้บ่อนอิหยังอันนี้
แปดเส้นนู่นน่ะ
อืม พี่พี่น้องเอ้ย อ่าตะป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 ะ
เป็นแต่ย่านโต๊ะ
นี่มันเป็นไม้ โดย
บักใหญ่ย่านโต๊ะ
อ่าตะ
ไปย่างข้างกลางที่ไหนที่ย่างข้างขอบ
มามา
อืม
ดู
ใช้
ไปพี่น้อง
มามา
โอ้โหเฮ้ย อ๋อตกใจเด้ไม่อยากดอกอยู่เลยเนาะ
เขาให้อาปานกิน
พอ
เขาให้อาหารปลา
อืม
พออย่างคานปลาอีกนะ
มันถึงมันถึง
อย่างคานปลาอีก
อืม
อาหารปลาบ่มีแล้วเฮ้ย
มี
นี่
มี
เขาชื่อให้มันกิน
ชื่อให้มันกิน ชื่อให้มันกิน ไปให้หนังเอาอีกแล้ว
เกลือปลา
ยังเอาอีกเลย
ใช้อยู่หม่องใดนะเพิ่นขายนะ
เกลือได้อยู่บ่มีอยู่บ่นำนี่
กระสอบ
ลองเล่นธนะ
อื
กระสอบ
อื
ม
ห้า
ม
สอบนะ
พันกี่
ห้าพันกี่
ถ้าเกลือแถวนี้
โอ้นี่เด้บ่ดีโอ้ไตรปิฎก
นี่บ่ โอ้
เขาได้หานปลา หนะ
หมอยังล่ะ
ถือว่าเป็นที่สถานที่สำคัญได้นี่
หมอยังล่ะ
อ๋อพระไตรปิฎก
โดย พี่น้องเอ้ย อืมตอนนี้บ่เข้าไปชมได้เนาะ
อืม
แม่ก็ชอบพนะ
อ่าแม่น
ต้องถามเพิ่น
เวลาเนี่ยจะ
ใกล้แล้วบ่
เดี๋ยวไปจักเนาะ
คือว่าให้ชมได้อยู่ว่าซั่น
อืม
แม่ก็ชอบนะธนะ
อืม
นะสิพาไปเบิ่ง
อืม
ไม่ดูทางพี่
อืม
หือ
คักๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะ มีน้ำมีหยังเบิดอันนี้
นี่มา นี่
เออหม้องหม้องหัวอาหารปลาบ่ เออห้าพันกีบห้าพันกีบ
อืม เอาเอาซองถุงเด้อคนละถุง
อยากเอาสองอัน
เออ
อยากเอาสองอัน
ไปเกลืออยู่ไสอยู่นี่เลยบ่
อยากเอาสองอันเด้
อืม เอาสองอันเนาะ เป็นสี่นะ ไปลูกไป
มาเอาเอาเล่น
เอา
อืม
ใส่นี่กัน
อืม
เออใช่
ให้ไปเกลือ
สี่อันบ่
ถุงละห้าเนาะ
อืมหัวหาสี่อัน
อืมเอาใส่
ของจ้า ใส่
โอเคเอาใส่แล้วเออ
ไว้ใส่เนี่ย
นี่
ใส่แล้ว
โอเค โอเค
ไป
ไปพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดเนาะ พี่น้องเนาะอ่าก็เป็นวัดที่มีมีหนองน้ำอยู่ทางกลางว่าซั่นเนาะ อ่าก็มีหอเก็บพระไตรปิฎกอยู่ทางบนว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็เป็นว่าถือเป็นวัดที่ สำคัญเนาะอีกวัดหนึ่งพี่น้องเอ้ยถือว่าสำคัญที่สุดแล้วแหละเพราะว่าเป็นหอ อ่าถ้าบ่มีพระไตรปิฎกก็คือบ่มีหลักคำสอนของพระเจ้าเนาะเพิ่นจารึกไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็คือทาง อ่าพระอาจารย์เนาะวัดนาป่าพงเฮาเพิ่นก็เว้าว่าอยู่ที่บ่ลีเคยศึกษาพระไตรปิฎกอ่าก็เพิ่นลอกมาจาก พุทธวจนะหั้นแหละพระคำว่าพระไตรปิฎกนี่มันก็มีทั้ง อ่าคำสอนของคนอื่นแล้วก็คำสอนของพระพุทธเจ้าปะปนกันเนาะแต่ว่าพระอาจารย์เฮานี่เพิ่นลอกมาแต่คำสอนของพระพุทธเจ้าแยกออกมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะไปศึกษาเบิ่งพี่น้องอยู่ใน อ่าพุทธวจนะเนาะเป้าอยู่นี่นกโตใหญ่อีหลีเนาะ อ่าบ่ย้านคนเว้ยพี่น้อง อืม จกกินปลาจกเจ๊กจกเจ๊กนะ อ้ายชบมันเหรอฉันว่า อืมพี่น้องเนาะ อืมนกใหญ่นกใหญ่ เป็นน้องอยู่ทั้งกลางเป็นอันนั้นอยู่ เป็นน้องขึ้นไปทางเทิงพุ่นเนาะ อ่า อ่า ไป พี่น้องกลับบัดนี้เนาะ อ่า
เวลาเป็นหาโมงพอดีเลย
ได้เวลาแมน
ปิดหาโมงพอดีงาม
อ่าแมนห้าโมงละห้าโมงห้านาที พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเดินทางโตหากินข้าวกินน้ำเฮาบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเนาะ
ไปไปไปพี่น้องเอ้ยจนค่ำ
เออพี่น้องเอ้ยสบายดี
โดยไปไปเด้อ อ๋อโดยมีอันนี้เนาะอันนี้เนาะเขาโฆษณานะบ่อันนี้ โอ้ คักอีหลีนี่เนาะ เท่าไรนี่บ่เชียง
เลยต้องทำคุยข้างล่างพุ่นบ่ดี
อืม
แม่จักจักพัน
เป็นกันโอ้แต่ ฮะ พวกเส้นปลายบ่ คักอยู่มันนอนได้เด้ เป็นกระเจ้าโฆษณาอยู่ ว่าเฮาอยากนอนก็นอนได้เลยนะ
เพื่อความสะดวกสบายของลูก
แล้วก็บ่เปื้อนบ่พร้อมได้นี่ คักอยู่
หนัง
นอนได้ อ่า
ครอบครัวตัวเด็กแบบนี้
<laughs> เอา
แต่ก็ต้องย่อแข้งคือกันใหญ่กัน
มีแขกมาเฮาก็เอาขึ้นแต่ว่าเลิกขึ้นเลย อ่า ไปยุริลูกนอนแล้วบ่ อืมไปบ๊ายบาย
บายทุกใจละ
เออเนี่ย ไปได้เบิดมื้อเพิ่นนี่ก็ได้ อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะไป ทางนั้นก็ได้ กำลังขึ้นรถหกได้พี่น้องไอ้รถก็ได้เนาะ โดยโดยไปไปพี่น้องเอ้ย ขอโตลาพี่ลาน้องไปก่อนบัดนี้เนาะพอดีกับมื้อนี้มีโอกาสพากันมา วัดเขาวัดเขาว่าในจักหน่อยว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเออเอาให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเจริญในศีลในธรรมเบิดสุขุสุขคนบ่าวลีลาพี่ลาน้องไปก่อนขอโตเดินทางก่อนบัดนี้ สบายดียามค่ำๆเด้อพี่น้องเด้อโดย